สวัสดีครับวันนี้มาดูประวัติน้ำประปาในอาณาจักรของเรากันบ้างนะครับ ในบ้านเรานะว่ามีน้ำประปามาตั้งแต่ยุคไหนนะครับ ตามหลักฐานที่ปรากฏเนี่ยน้ำประปาเริ่มมีในบ้านเรานะครับ สมัยอยุธยานะครับ ตอนนั้นสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนาะท่านไปสร้างเมืองอีกเมืองหนึ่งที่ละโวนะครับ หรือว่าลพบุรีนั่นเอง ซึ่งเมืองนั้นมีความสวยงามแล้วก็ใหญ่โตมากเลยนะครับ สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยชอบเมืองมากเลยนะครับ ท่านก็มีความตั้งใจที่จะทำให้เมืองเนี้ยมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ขยายอาณาบริเวณออกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าท่านก็ทรงเห็นนะครับ พระนารายณ์นี่ท่านเก่งนะครับ ท่านก็ทรงพิจารณาดูแล้วก็ทราบเนาะถึงแม้ว่าเมืองเนี่ยจะมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ว่า ก็จะมีความยากลำบาก มีความขัดสนในเรื่องน้ำกินน้ำใช้นะครับพูดง่ายๆก็คือมันแห้งแล้งนั่นแหละ พอถึงฤดูน้ำลดเนี่ยประมาณ 4-5 เดือนเลยนะครับ ประชาชนก็ต้องพึ่งพาอาศัยน้ำจากบ่อนะครับ เพราะว่าห้วยหนองคลองบึงต่างๆ มันค่อนข้างแห้งเนาะทำให้พอมันมีน้ำอยู่แค่นี้ครับ ก็เลยใช้ปะปนกันทั้งคนทั้งสัตว์เนาะปนกันไปเรื่อยเลยนะครับ ท่านก็เลยมีความคิดนะครับที่จะต้องมีน้ำสะอาดเตรียมน้ำสะอาดไว้ให้คนที่อยู่ในราชธานีละโว โดยตอนนั้นก็มีชาวต่างชาติอยู่เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็หนึ่งในชาติที่เขาเก่งในเรื่องน้ำมากเลยนะครับ ก็คืออิตาลีเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องน้ำกันตั้งแต่สมัยอาณาจักรโรมันแล้วเนาะสมเด็จพระนารายณ์นะครับก็โปรดให้บาทหลวงโตมาโซ วาลกูอาเนรานะครับเป็นชาวอิตาลีออกแบบเลยนะครับออกแบบเลยแล้วก็ดำเนินการขุดทำนบกั้นน้ำในทะเลชุบศอกแล้วก็สร้างเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำฝนเอาไว้ใช้ตลอดปีนะครับหลังจากนั้นมีทำนบกั้นน้ำมีบ่อน้ำก็ไม่พอนะครับเหมือนที่อยุธยาเนาะที่อยุธยาก็จะมีแต่บึงแต่บ่อเนาะแต่ว่าที่ลพบุรีที่ละโวเนี่ยพอมีบ่อน้ำปุ๊บก็มีการวางท่อดินเผาด้วยนะครับวางท่อดินเผาจากทะเลชุบศรผ่านปากจันนะครับเป็นประตูน้ำในสมัยนั้นแล้วก็มาสู่สระแก้วเนาะ ซึ่งถือว่าเป็นที่พักน้ำแหล่งที่1นะครับและก็จะมีท่อนะครับเชื่อมโยงจากสระแก้วเนี่ยไปสู่ที่พักน้ำแหล่งที่2จากที่พักน้ำแหล่งที่2ก็จะมีท่อขนาดใหญ่เข้าสู่เมืองลพบุรีนะครับบริเวณพื้นเนี่ยก็จะมีท่อน้ำดินเผาฝังอยู่เป็นจำนวนมากเลยเพื่อจ่ายน้ำให้แก่อาคารแล้วก็พระที่นั่งต่างๆทั่วเขตพระราชฐานและก็แน่นอนนะครับรวมทั้งบ้านหลวงที่ใช้รับราชทูตวัดวาอารามศาสนสถานทั้งศาสนาพุทธศาสนาคริสต์นะครับต่อท่อไปหมดไม่เว้นแม้แต่บ้านเรือนของขุนนางแล้วก็ประชาชนการส่งน้ำไปตามท่อเนี่ยแบ่งเป็น2ช่วงก็คือช่วงแรกเนี่ยจะเป็นลำรางส่งน้ำที่ใช้ดินอัดแน่นเป็นรูปตัวยูแล้วก็ให้น้ำเนี่ยไหลไปตามผิวดินจากแหล่งกำเนิดน้ำเป็นระยะทางถึง4กิโลเมตรเลยนะครับ ช่วงที่2เนี่ยก็จะเป็นการฝังท่อน้ำดินเผาที่มีขนาดต่างๆกัน การทำระบบขนส่งน้ำสะอาดในราชธานีละโวเนี่ยนับเป็นจุดกำเนิดของกิจการประปาในราชอาณาจักร หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการทำระบบน้ำประปาครั้งแรกในดินแดนแถบนี้นะครับที่เป็นประเทศไทยของเราในเวลาต่อมา แล้วก็ต่อมาคนมีมากขึ้นนะครับ ประชาชนก็ต้องการใช้น้ำมากขึ้น จึงมีการวางท่อน้ำจากบริเวณที่เรียกว่าซับเหล็กนะครับ อันเป็นแหล่งน้ำบริสุทธิ์ที่ซึมออกจากซอกเขาห่างจากตัวเมืองลพบุรีถึง 12 กิโลเมตร แต่ว่าอยู่ในที่สูงกว่าเมืองลพบุรีมากเลยนะครับ ก็เลยต้องทำท่อให้มันแข็งแรงเนาะ แต่ว่าการไหลกันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะอยู่ในที่สูงอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้น้ำตรงนั้นไหลเข้าสู่เมืองหลวงได้ แล้วก็ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยมาจริงจังเรื่องนี้ก็ตั้งแต่ช่วงสมัยรัชกาลที่5นะครับ หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ท่านเสด็จเยือนยุโรปถึง2ครั้งนะครับ พอท่านไปยุโรปท่านก็เห็นนั่นเห็นนี่แล้วก็นำมาพัฒนาบ้านเมืองของเราเยอะแยะมากมายนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ น้ำประปา เพราะว่าตอนนั้นน่ะมีคนที่เสียชีวิตจากการดื่มน้ำไม่สะอาดค่อนข้างมากเลยนะครับ จึงโปรดเกล้าให้ตราพระราชกำหนดสุขาภิบาลขึ้นในปี 2440 ท่านก็ได้จ้างให้คนฝรั่งเศสนะครับ เป็นคนที่ชำนาญเรื่องนี้เลยมาเป็นนายช่างในการดูแลเรื่องน้ำประปานะครับ ซึ่งชาวฝรั่งเศสคนนั้นนะครับ ชื่อว่าเดลาโรติเยนะครับ ท่านก็ได้เสนอให้นำน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยามาใช้นะครับ เพราะว่าสะดวกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนมาก แล้วก็มีการร่วมมือกับกรมคลองนะครับ พิจารณาขุดคลองรับน้ำจากเชียงรากนะครับ แขวงเมืองปทุมธานี แล้วก็สร้างเขื่อนกั้นหัวกั้นท้ายนะครับ ทำประตูให้เรือผ่านทางเชียงราก แล้วก็ขุดคลองจากแม่น้ำเจ้าพระยาติดกับวัดสำแล เหนือตัวเมืองปทุมธานีขึ้นไปทางเหนือประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ เพื่อนำน้ำมาใช้ในพระนคร รัชกาลที่ 5 ทรงเรียกน้ำดิบที่ผ่านกระบวนการกรองสะอาดแล้วว่า water supply นะครับ หรือว่าในภาษาสันสกฤตว่าการประปา แล้วในสมัยรัชกาลที่ 6 7 8 9 นะครับ ก็มีการพัฒนากิจการประปาจนถึงยุคสมัยปัจจุบัน วันนี้ถ้าชอบช่องเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ